บางคนเนี่ยเวลาขับรถผ่านมาถึงทางโค้งยามดึกดื่นเนี่ยทุกคนก็จะเห็นมีลักษณะเหมือนกับคนนะครับตัวดำๆอะครับพยายามที่จะวิ่งข้ามถนนนะครับแล้วถ้าใครเนี่ยตกใจหรือว่าหักหลบกระทันหันเนี่ยครับก็จะเกิดอุบัติเหตุถึงขั้นบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตเลยนั่นเองครับผมอันนี้ก็คือเป็นคำบอกเล่าของ
ชิเมโจโด กดติดตามเลย กดติดตาม
สวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับก็วันนี้เราก็จะมาพบกันสั้นๆแล้วกันเนาะก็มีหลายคนคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าอยากให้ผมเล่าเรื่องผีให้ฟังหน่อยวันนี้ผมก็เลยจะลองเล่าเรื่องผีให้ทุกคนฟังดูนะครับเอาละก่อนที่จะไปฟังเรื่องเล่าในวันนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องดูดินะทุกคนช่วยกดติดตามให้หน่อยนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องดูดิด้วยนะครับครับทุกคนถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับอาถรรพ์ที่อยู่ในเมืองหลวงอันแสนวุ่นวายอย่างกรุงเทพเนี่ยนะทุกคนมันจะมีอยู่สถานที่หนึ่งครับทุกคนที่จะถูกพูดถึงอยู่ตามข่าวเรื่อยๆเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของโค้งอาถรรพ์ร้อยศพนั่นเองครับทุกคนซึ่งโค้งร้อยศพที่เราพูดถึงอยู่เนี่ยทุกคนมันจะอยู่ตรงบริเวณถนนรัชดาภิเษกนะครับกรุงเทพมหานครนั่นเองครับทุกคนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยมันสามารถมองได้สองมุมเลยนะครับทั้งในด้านของมุมมองทางวิทยาศาสตร์เองแล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อหรือเรื่องลี้ลับเนี่ยนะครับซึ่งมันก็จะอธิบายค่อนข้างแตกต่างกันอยู่นะครับทุกคนเอาเป็นว่าใครที่ฟังเรื่องราวนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับทุกคนมาผมขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อก่อนแล้วกันนะครับซึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อเนี่ยว่ากันว่านะครับทุกคนที่ดินในย่านนั้นเนี่ยสมัยที่กรุงเทพยังไม่ได้เจริญรุ่งเรืองเหมือนทุกวันนี้ครับทุกคนตรงแถวรัชดาภิเษกเนี่ยมันจะมีแต่ทุ่งนาครับแต่พอมีถนนตัดผ่านมานะทุกคนก็เริ่มมีความเจริญเข้ามาครับแล้วก็ตรงบริเวณโค้งตรงนั้นเนี่ยครับทุกคนที่ปัจจุบันเนี่ยมันจะมีต้นโพอยู่นะครับตรงจุดนั้นเองครับทุกคนที่เขาลือกันว่ามันเคยเป็นป่าช้าเก่ามาก่อนครับผมและเมื่อมีถนนตัดผ่านมาครับมันก็เริ่มมีความแปลกใจนะครับทุกคนว่าทำไมถึงเกิดอุบัติเหตุตรงบริเวณนั้นอยู่บ่อยๆนั่นเองครับจนมีคนขนานนามโค้งแห่งนี้ว่าโค้งร้อยศพเลยนะครับทุกคนจากสถิติการเกิดอุบัติเหตุแต่ละหนเนี่ยก็จะเว้นระยะห่างอยู่บ้างนะทุกคนแต่มันก็เกิดขึ้นแทบทุกปีเลยนะครับตัวอย่างเช่นครั้งหนึ่งนะครับที่เคยเป็นข่าวโด่งดังมากๆเลยนะครับก็เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนั่นเองครับได้มีดาราสาวขับรถมาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตอยู่บริเวณนี้ด้วยนะครับและก็เหตุการณ์อุบัติเหตุอื่นๆอีกมากมายนะครับซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้เองทุกคนทำให้ชื่อเสียงของโค้งนี้เนี่ยเริ่มถูกล่ำลือไปในด้านของความอาถรรพ์มากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับบวกกับว่ามีการตายอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้บางคนเนี่ยเชื่อว่าน่าจะเกี่ยวกับการหาตัวตายตัวแทนนั่นเองครับโดยวิญญาณที่ต้องการตัวตายตัวแทนเนี่ยทุกคนจะเฝ้ารอให้มีคนเนี่ยมาประสบอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตอยู่ตรงบริเวณนั้นนะครับเพื่อที่ตนเองเนี่ยจะได้ไปผุดไปเกิดแล้วก็เอาวิญญาณดวงใหม่นั้นนะมาแทนที่ตัวเองนั่นเองครับอันนี้คือตามความเชื่อนะแล้วก็ยังมีคำบอกเล่าจากหลายผู้คนนะครับที่เคยพบเห็นสิ่งแปลกๆอยู่บริเวณนั้นนะเช่นบางคนเนี่ยเวลาขับรถผ่านมาถึงทางโค้งยามดึกดื่นเนี่ยทุกคนก็จะเห็นมีลักษณะเหมือนกับคนนะครับตัวดำๆอะครับพยายามที่จะวิ่งข้ามถนนนะครับแล้วถ้าใครเนี่ยตกใจหรือว่าหักหลบกระทันหันเนี่ยครับก็จะเกิดอุบัติเหตุถึงขั้นบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตเลยนั่นเองครับผมอันนี้ก็คือเป็นคำบอกเล่าของบางคนเท่านั้นนะทุกคนแล้วก็เคยมีคนเล่าว่านะครับถ้าเกิดว่า ขับรถออกมาจากซอยเสือใหญ่เนี่ยซึ่งจะอยู่ตรงทางโค้งนั้นพอดีนะครับก็มักจะมองเห็นคนยืนอยู่ตรงใต้ต้นโพครับผมหรือกำลังจะกระโดดข้ามขึ้นเกาะกลางถนนนะครับแต่พอดูให้ชัดๆเนี่ยก็ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยแม้แต่คนเดียวครับและนอกเหนือจากการพบเห็นสิ่งแปลกๆบนท้องถนนบริเวณโค้งแล้วเนี่ยก็ยังมีสิ่งแปลกๆที่เกิดขึ้นบนสะพานลอยบริเวณนั้นด้วยนะครับเออโดยมีบางคนเนี่ยเล่าว่าเวลาเดินข้ามสะพานลอยตอนดึกๆนะมักจะได้ยินเสียงคนคุยกันครับหรือบางครั้งเนี่ยก็จะได้ยินเสียงเรียกนะครับทุกคนแต่พอหันกลับไปดูเท่านั้นแหละครับก็ไม่มีใครอยู่บนสะพานลอยเลยนะเออนี่มันก็เป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกันนะครับแล้วก็ยังมีหลายครั้งนะครับทุกคนที่มีรายการเกี่ยวกับเรื่องผีๆเนี่ยส่งคนที่มีประสาทสัมผัสพิเศษเนี่ยไปลองสำรวจบริเวณโค้งแห่งนี้ครับและผู้ที่มีสัมผัสพิเศษเหล่านี้เนี่ยก็มักจะเล่าตรงกันว่าทางโค้งดังกล่าวเนี่ยมีวิญญาณอยู่จริงครับแล้วก็มีหลายตนด้วยนะทุกคนซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นวิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตจากการถูกรถชนตายนั่นเองครับและวิญญาณส่วนใหญ่เนี่ยก็จะสถิตอยู่ตรงบริเวณต้นไม้ใหญ่ตรงนั้นนั่นแหละครับทุกคนรวมถึงพวกตุ๊กตาที่แตกหักที่มีคนเอามาทิ้งด้วยนะครับทุกคนเออถ้ามองในมุมของความเชื่อเนี่ยผมว่ามันก็ดูหลอนมากเลยนะครับทุกคนเอาละทีนี้เรามาลองพูดในอีกมุมดูบ้างครับผมซึ่งมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณนะครับโดยในมุมมองวิทยาศาสตร์เนี่ยถ้าหากใครเคยขับรถผ่านไปตรงโค้งนั้นนะครับก็จะรู้สึกคล้ายๆกันนะครับว่ามันก็ไม่ได้ดูน่ากลัวเท่าไหร่นะแถมบางช่วงตรงนั้นเนี่ยรถก็ติดหนักด้วยนะครับและตรงนั้นก็มีป้ายรถเมล์มีสะพานลอยที่ให้คนเนี่ยใช้ข้ามถนนอยู่ด้วยนะครับแต่มันก็แปลกตรงที่ทำไมถึงชอบเกิดอุบัติเหตุตรงบริเวณนั้นบ่อยๆนะครับซึ่งการอธิบายทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยเราก็พอจะมองได้นะครับว่าตอนที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเป็นช่วงกลางคืนครับที่ถนนโล่งนะครับทุกคนแล้วก็รถเนี่ยจะขับมาด้วยความเร็วครับจึงประมาทและทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นนั่นเองครับหรือบางคนก็บอกนะครับว่าโค้งดังกล่าวเนี่ยออกแบบมาไม่รับกับถนนครับรวมถึงความสว่างของถนนแล้วก็ป้ายเครื่องหมายหรือว่าสีเตือนอันตรายต่างๆต่อผู้ขับขี่เนี่ยเมื่อก่อนนี่อาจจะยังมีน้อยเกินไปครับจึงทำให้คนที่ขับรถผ่านมาแบบเร็วๆเนี่ยไม่ทันชะลอความเร็วแล้วก็หลุดโค้งเกิดอุบัติเหตุไปนั่นเองทุกคนหรือบางคนก็บอกว่ามันน่าจะเป็นเพราะว่าตรงถนนรัชดาภิเษกเนี่ยมันเชื่อมต่อกับสถานบันเทิงหลายแห่งนะครับทุกคนจึงมักจะมีคนเมาเนี่ยขับรถกลับบ้านตอนดึกๆผ่านบริเวณโค้งนี้อยู่บ่อยๆนะครับบางรายเนี่ยเมาหนักทำให้เวลาที่คนเมาแล้วขับรถผ่านมาตรงโค้งนี้เนี่ยจะไม่ค่อยมีสติครับแล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นนั่นเองครับเออแนวคิดนี้ก็เป็นไปได้สูงอยู่นะแต่ก็เคยมีคนอ้างว่านะครับทุกคนตรงโค้งร้อยศพและศาลที่อยู่บริเวณตรงต้นโพนั้นนะครับแท้จริงแล้วมันไม่ได้มีเรื่องน่ากลัวอะไรหรอกครับทุกคนแต่มันเป็นเพราะว่าเมื่อประมาณสามสิบปีที่แล้วนะครับตอนที่ถนนรัชดาเนี่ยตัดผ่านเข้ามาใหม่ๆเนี่ยมันจะมีศาลอาญาที่อยู่ตรงนั้นนะครับที่กำลังก่อสร้างอยู่นั่นเองได้มีวิศวกรหนุ่มที่ควบคุมโครงการก่อสร้างอยู่นะครับอยากจะแก้เผ็ดลูกน้องคนงานครับผมที่ลูกน้องคนงานเนี่ยชอบไปยืนปัสสาวะแบบไม่เลือกที่ครับก็เลยซื้อผ้าแพรเจ็ดสีเนี่ยมาพันรอบต้นโพแล้วก็จัดฉากเอาธูปมาปักไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะให้คนงานเนี่ยคิดว่ามันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงบริเวณนั้นแล้วไม่กล้าไปปัสสาวะตรงนั้นนั่นเองครับผมเออแต่พออยู่ๆไปนะครับ มันดันมีคนเอาของมาไหว้เพิ่มนั่นเองครับผมแถมยังมีคนเอาม้าลายมาแก้บนแล้วก็อะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยครับมารวมกันอยู่ตรงนั้นนะครับจนเกิดเป็นคำล่ำลือเกี่ยวกับความเฮี้ยนขึ้นมานั่นเองครับผมเออและนี่ก็เป็นเรื่องราวของทั้งสองมุมมองนะครับทุกคนคุณผู้ชมฟังแล้วคิดเห็นกันยังไงบ้างครับมันเป็นไปได้ไหมครับกับเรื่องราวที่เล่ามาเนี่ยเอาละสุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณเพจสยองวาไรตี้นะครับทุกคนที่ผมไปเจอเรื่องราวนี้ในเพจนะครับแล้วผมได้อ่านแล้วก็สรุปมาเป็นคลิปวิดีโอให้ทุกคนได้ฟังในวันนี้นะครับถ้าหากข้อมูลใดผิดพลาดหรือว่าตกหล่นตรงไหนเนี่ยผมต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับใครมีข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับผม เอาละกล้องผมแบตหมดพอดีเลยถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้รู้ว่าทุกคนชอบแล้วก็จะได้ทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนั่นเองครับผมเอาละสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับสวัสดีครับ